ร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นมีการเพิ่มกำลังใจนะคะ โดยการมอบบัตรพลเมืองสีขาวให้แก่ผู้ที่เขารับการบำบัดยาเสพติดที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองค่ะ ที่โรงเรียนชาวนาหมู่ที่ห้าตำบลเมืองน้อยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการมอบบัตรพลเมืองสีขาวและประกาศนียบัตรครัวเรือนสีขาวตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจรโดยตำรวจภูธรภาคสี่และตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรธวัชบุรีค่ะดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนที่เสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและก็รับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดให้เกิดกระบวนการการป้องกันแก้ไขและการบำบัดยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านและจากการตรวจคัดกรองประชาชนในหมู่บ้านทุกครอบครัวตั้งแต่เกณฑ์อายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปีค่ะผลการตรวจที่ได้รับรองจากคณะกรรมการคัดกรองได้เห็นชอบให้ผู้ที่มีผลการตรวจเป็นลบหรือว่าผ่านเกณฑ์การคัดกรองเพื่อรับมอบบัตรพลเมืองสีขาวในเทื่อนี้ซึ่งก็มีจำนวน สามสิบเอ็ด คนนำกันเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆนำไปปรับใช้เพื่อให้ปราศจากปัญหายาเสพติดในชุมชนในที่สุดนั่นเองค่ะ